หนึ่งในพื้นที่อันห่างไกลและป่ารกชัฏที่สุดในโลก
อย่าหลุดนะ
ภายในเส้นทางน้ำเหล่านี้
เอาเข้าได้แล้วดิ
มีสัตว์นักล่าที่ไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อ มันคือสัตว์ยุคโบราณ เลือดเย็น แต่เฉลียวฉลาด
มึงจะเยอะ3 นาทีแล้วนะ
ไม่ค่อยมีใครรู้จักมัน เพราะมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าไปสำรวจที่นั่น แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้มีมนุษย์เข้าไป และพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง พวกเขาพบถ้ำลึกหลายแห่ง เต็มไปด้วยฝูงค้างคาว และสิ่งที่จ้องพวกเขาอยู่
แน่นอนจริง
มือแล้วเพื่อน เอาเรื่องตึง ไม่เคยอัดตึงขนาดนี้เลย
ใช้เท่าไหร่
น่าจะหกมีหก
เฮ้ยไม่ถึงหรอกกูว่า
ว่าถึง
โอ้หก สายมึงไม่อยู่หรอก
อยู่มันไม่เกี่ยวกับสายเว้ยมันเกี่ยวกับช็อคเนี่ยมันจะขาดเมื่อไหร่เนี่ยถึงไม่อยากเอาตึงไง ถ้ามันกินไม่ถึงสายอยู่แล้วมันกินหน้าช็อคอยู่แล้ว
ไอ้เก็บเข้ามาเอง
เนี่ยดูเดี๋ยวยังออกเรื่อยๆเลยเนี่ย ไม่ได้หวานนะ แต่มันกัดปลั๊กอะมันมีส่วนที่จะไม่โดนช็อคไง มันหายใจคือขึ้นมาที่เบ็ดเลยรู้เลย ตึงมากไม่ได้เดี๋ยวแม่งบิน
ไหนอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
นี่มาใกล้แล้วเนี่ย จะเห็นตัวแล้ว gripper ถือมาใช่ป่ะ
อืม
เข้ามานี่แล้ว ไปลากไปตรงเขื่อนดีกว่า
โหไกลนะ
ตรงนี้สูงเลยเอาขึ้นไม่ได้
เออไหนดูตัวดิล่ะ
นี่อยู่ริมแล้ว
นี่อยู่นี่
เออ
มึงเดินไปนู่นเถอะ มึงเดินไปนู่นเถอะ
เปิดแฟลชเห็นปะ ระวังมันตื่นระวังมันตื่น
ไหนวะ
นู่นอยู่ข้างนอกออกไปข้างนอกแล้วพุ่งแล้ว
เอามึงเดินไปนู่นเถอะ
ไม่ใช่มันออกนอกเนี่ย มันเมื่อกี้มันอยู่เข้าริมเลย เออนี่ลากแล้วลากแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว ยังเถียง มา อัดอยู่ด้วย
เออ4 นาทีแล้ว
เอาจริงกี่นาทีแล้ว
สี่กว่าแล้ว
ไม่ใช่ตอนตั้งแต่ที่แรกอะ
อันแรกนาทีกว่า กลัวขาดมากเลยนะเนี่ย
มันไม่น่าจะโดนไม่น่าจะโดนช็อคนะ
กูเราบ้างไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เราไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้เพื่อน
เฮ้ยกูเราไซส์ใหญ่ก็มี
นี่แต่ว่ามันตัวปูออกแล้ว เฮ้ย
ยังไงยังไง
ติดแล้วติดแล้ว
ไม่ติดไม่ติดตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูย
ใช่ใช่ ตัวที่มันวิ่งผ่านวะ
ไม่ใช่หรอก
อย่ามันโดดมันโดดนั่งคันไม่ได้ลืมไป
เอาเข้ามาดิ
เข้าอยู่เดี๋ยวเพื่อน มึงใจเย็นมึงใจร้อนกว่ากูอีก
กูกลัวหลุด
เฮ้ยไม่โดนช็อกโอ้โหโดนกินหางเหยื่อ ไหนกล้องเห็นปะ โอ้โหลืมถ่ายให้กูแล้วเพื่อน <laughs> มัวแต่ดูปลาไม่ถ่ายให้กูแล้วเพื่อนกู เดี๋ยวมันจะโดนข้างปากเนี่ยตอนเนี้ยอย่าให้มันกลับลำเนี่ย
มึงให้มันมาดิเดี๋ยวกูเอา
โอ้ ยมันโดดแล้วมันโดดแล้วมันออกเยอะ คนละตัวกันนั่นน่ะ เฮียมึงน่าตีได้อยู่แล้วเนี่ยเพื่อน แต่ถ่ายกูก่อน กูอยากหล่อเขามั่ง
นี่ไง หล่อแน่นอนมึงอ่ะ
โอ้ ดื้อเอาเรื่อง ว่ากี่โล
สาม
ว่าน่าจะประมาณ4
ตัวนี้กูจัดเลยนะ
เอาเลยเพื่อน
ให้ป่ะ
ให้อยู่แล้ว
มึงเอาขึ้นก่อนดิกูตื่นเต้นอะ
ไหน gripper
อยู่ที่กูเนี่ย
เฮ้ยยอมแล้ว เฮ้ยกูว่าน่าจะ3กว่าว่ะ เฮ้ยโดนเหงือกโดนเหงือก อะไรโดนเหงือกเพื่อน กลับแบบนี้ก่อน มาลอยเข้ามาลอยเข้ามา
ปิดคลิปก่อนนะกูจะได้เอาขึ้นให้
ไม่ต้องไม่ต้องกูขึ้นเอง ยอมแล้ว gripper มาเพื่อน ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว gripper มา gripper ส่งให้กูดิ
ดูถ่าย
ถ่ายเดียวได้ไหมเหี้ยไม่ใช่ดูแต่ปลาไม่ถ่ายให้กูอีก
นี่ไงถ่ายปลาเนี่ย
มันออกมันออกมันออก ไม่ใช่ดูแต่ปลานะ
เฮ้ยมันจะขายแล้ว
มันจะมาคายตอนนี้นะเพื่อน
แน่นอนมิเตอร์
ทำดุลินละ
โอ้โห โอ้โห โห
I love you ปลากระพงฟิชชิ่ง
ไอ้เหี้ยตัวเลอ
โอ้โหเป็นไงเพื่อนกูทำให้เคยทำให้เพื่อนผิดหวังไหมล่ะ
แน่นอน
นี่เป็นไง
โอ้ยเหี้ยใหญ่จัด
มา เดี๋ยวไม่ต้องไปผูกเชือกนะแม่งดิ้นขาดแน่นั่นน่ะเฮ้ยอยากตีต่อว่ะแม่งอยู่